นี่อาจจะเป็นหนังสยองขวัญเขย่าวขวัญเรื่องแรกๆเลยนะครับที่ผมจะไม่ด่าหรือพูดว่า jump scare น่าเบื่อนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตุ้งแช่ได้สนุกสะใจนะครับและเพลินมากๆ แต่ไม่ได้เพลินที่ jump scare นะครับเพลินตรงได้เห็น react ของคนที่นั่งข้างๆนี่แหละครับ คือนาง active มากๆนะเล่นผมกลั้นขำไม่อยู่เลย อีกอย่างครับที่เพลินคือเนื้อหาและการได้รุ้นไปกับตัวละครใน Tarot ไพ่เรียกผี
Follow one rule, stay out of danger.
Hello?
You're never to deal with the death of a stranger.
หนังมีพากย์ไทยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสนะเพราะงั้นคงบอกอะไรไม่ได้แต่ที่บอกได้คือเรื่องนี้สนุกมากครับแม้จะ jump scare พร่ำเพรื่อแต่เขาก็ทำได้สะใจมากครับชูจุดขายตรงนี้ได้สุดมากขายตุ้งแช่แบบสุดทุกอย่างจนแทบไม่ได้พักหายใจ แล้วถามว่าหลอนไหมน่ากลัวไหมส่วนตัวครับเฉยๆไม่ได้ขนลุกอะไรตกใจเสียงอย่างเดียวครับ แต่ว่าบรรยากาศหนังทำได้ดีนะมันช่วยเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจให้เราได้ลุ้นไปกับหนังและซีนต่างๆว่าอะไรจะโผล่มาตลอดเวลาครับแล้วก็ได้ลุ้นไปกับตัวละครด้วย ใครง่วงๆนะผมว่าตื่นแน่นอนนะแต่ผมตื่นกว่าครับเพราะว่าผู้หญิงที่มานั่งข้างๆผมเนี่ยถ้าเธอได้ฟังนะครับบอกเลยว่าเราขอโทษเรากั้นขำไม่ไหวจริงๆว่ะ react เธอแม่งสุดมากนะผมตื่นเพราะว่าเสียงกรี๊ดตอนต้นๆนะไม่ใช่เสียงกรี๊ดในหนังครับเสียงกรี๊ดของนางนี่แหละที่นั่งข้างๆคือนางตกใจครับแล้วนาง คือกรี๊ดข้างหูผมเลยโอ้โหตื่นแน่นอนครับนะแต่ว่า ถึงไม่มีใครนั่งข้างๆก็ตื่นอยู่ดีครับเพราะว่า jump scare ค่อนข้างที่จะบ่อยไม่ใช่ค่อนข้างที่จะบ่อยบ่อยเลยนะครับการที่เธอตกใจถึงขั้นกรี๊ดลั่นกระโดดเนี่ยก็ แล้วก็แบบตกใจเนี่ยก็ถือว่าการันตีได้เลยครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตุ้งแช่ได้สนุกแค่ไหนนะ แต่คนข้างๆสนุกกว่าครับนะ ได้เห็น reaction น่ารักของสาวแบบนี้นะครับนะสาวน่ารักด้วยนะครับก็คือตัวผมด้วยแหละได้เห็น reaction ของคนข้างๆก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนการเล่าเรื่องรวดเร็วกระชับเรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับโครงเรื่องและพล็อตก็มันน่าสนใจอยู่แล้วอะพอได้ดูการนำเสนอการเล่าเรื่องมันยิ่งสนุกและเพลินไปอีกครับด้วยความที่ย่อยง่ายด้วยนะเดาง่ายด้วยเราเลยสนุกกับตุ้งแช่ได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลยไม่ได้ใช้เวลาเกริ่นนำนานนะครับปูทางง่ายๆเข้าประเด็นเร็วตลอดการดำเนินเรื่องเลยไม่มีความเบื่อปนมาเลยครับ เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่า ผมเคยพูดไว้ว่าหนังแนวเนี้ยไอ้สยองขวัญเขย่าขวัญเนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ยถือว่ายาวเกินไปมากแล้ว และเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่ามันเรื่องจริง 1 ชั่วโมงครึ่งก็พอครับนะจริงๆนะ ทีนี้ครับ การที่หนังเนี่ยมันรวดเร็วแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีทั้งหมด เพราะว่าส่วนที่ผมเสียดายคือตอนท้ายที่ง่ายเกินไป และดูรวบรัดไปนิดนึง และเนื้อหาบางช่วงน้ำหนักมันก็เบาไปนะครับ ไม่มีการลงลึกถึงตัวละครอะไรมาก รวมไปถึงตัวไพ่เองก็ ที่เป็นแบบรูปลักษณ์อะครับ ที่เป็นผีรูปลักษณ์ต่างๆ บนไพ่ก็ไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้น นะบางตัว ละครเองก็ตรรกะค่อนข้างป่วยนะครับ จนน่าหงุดหงิด อยู่เหมือนกัน บางตัวดูงี่เง่าไปหน่อยนะครับ จนเราเองก็ไม่เข้าใจการกระทำของตัวละครเลย ซึ่งมันเป็นข้อเสียนะครับ แต่ในมุมมองผม ผมว่าข้อดีเยอะกว่าข้อเสียแน่นอนครับ เพราะว่าหนังเน้นขายตุ้งแช่ เราเลยไม่ต้องโฟกัสอะไรมาก ดูเอาสนุกครับ ให้หัวใจได้สูบฉีด ความตื่นเต้นเร้าใจก็พอ ส่วนงานสร้างครับ ผมชอบงานสร้างมาก เขาออกแบบดีไซน์ตัวปีศาจตัวผีได้ดีมากๆ มีหลายรูปลักษณ์เลย แต่ละตัวก็จะถูก create ออกมาต่างกันนะครับ น่ากลัวคนละแบบ บางตัวเหมือนหลุดมาจากเกมครับ บางตัวก็เหมือนผีจากจินตนาการในหนังสือของใครสักคน อารมณ์ตัวละครผีแต่ละตัวเลยให้รสชาติที่หลากหลายครับ ทั้งตัวตลก undead เอยปีศาจเอยนักมายากลเอย แม่ชงแม่ชี ผีเชือกฤาษีอะไรพวกเนี้ย แต่ละตัวก็จะ น่ากลัวต่างกันไปนะครับ วิธีการฆ่าก็จะต่างกันออกไป ซึ่งผมชอบการออกแบบการฆ่านะครับ บางซีนเหมือนหนังฆาตกรรม บางซีนดูมีศิลปะ บางซีนหลอนและโหด นะครับ แต่ผมชอบนะ ดูสะใจดีโหดดีนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้าง play safe ไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ ส่วนไพ่ Tarot ดูเก่าขลังและออกแบบได้ ไม่น่ายุ่งสุดๆเลยนะครับ มันดูเก่าและดูขลังเกินไปจนแบบไม่กล้าแตะเลย แม้จะสวยนะครับ แต่ก็แฝงด้วยความน่ากลัวนะ แต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนเล่นไพ่ Tarot ด้วยสิ ผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบนั้นเนี่ย เรียกว่าน่ากลัวหรือเรียกว่าสวยนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าสวย ใครอยากได้ก็เชิญนะครับ แต่ผมคงไม่เอานะ ถ้ามัน ทำออกมาจริงๆนะครับ รูปร่างรูปลักษณ์การออกแบบค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง ส่วนมุมกล้องครับทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ ยังคงเดิมๆตามสไตล์ นะหนังสยองขวัญเขย่าขวัญนะ ส่วนการแสดงครับดีทุกคนและแน่นอนครับ พวกเราทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี จาขอบครับ นักแสดงที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักจากบทบาทเพื่อนซี้ของปีเตอร์ปาร์เกอร์ใน Spider-Man ครับ คราวนี้ครับเขา เข้ามาสร้างเสียงหัวเราะและโชว์ทักษะการแสดงของเขาที่แสดงได้ดีสุดๆและน่าจะเป็นคนที่ได้บทตัวละครที่โดน jump scare เยอะที่สุดในเรื่องแล้วล่ะนะสงสารตัวละครเลยครับสงสารตัวละครเลย <laughs> โดน jump scare โคตรเยอะนะเยอะที่สุดในเรื่องด้วยถึงตัวละครจะตะกะป่วยก็เถอะแต่ว่าตัวละครแบบนี้ก็สร้างสีสันดีนะครับนักแสดงถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครออกมาดีด้วยแหละ ส่วนอวานติก้าแวนดับนาปูนะครับคนนี้ก็เพิ่งไปเด่นในเรื่องของ Mean Girls มานะแล้วก็แจ้งเกิดตรงนั้นไปเลยซึ่ง airtime ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเธอเยอะกว่าเจคอบอีกนะ แล้วก็โดนเชือดแบบปกติที่สุดแล้วมั้งนะการแสดงนางดีมากครับทั้งร้องไห้ที่เสียเพื่อนทั้งการกรีดร้องสุดๆแบบสุดเสียงเลยนะครับสีหน้าก็ทรมานกลัวนะครับคือนางแสดงอารมณ์ได้ดีมากสีหน้าท่าทางได้ดีมากๆเรียกว่าสุดมากๆเลย เสียดายครับ airtime เยอะนะแต่ว่าความน่าจดจำของตัวละครมันไม่ค่อยเยอะ ยิ่งลาเซนทอมสันนะครับยิ่งน่าสงสารนะ airtime น้อยมากนางสวยน่ารักมากครับแต่โผล่มาแป๊บๆเองครับเลยไม่ได้เห็นทักษะการแสดงของนางเต็มที่เลย คนอื่นด้วยครับมาแล้วก็ไปนะเสียดายมากส่วนคนที่มี airtime เยอะอย่างเอเดรียนเองก็ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่คนที่แสดงดีอีกคนนะครับคงต้องยกให้แฮร์ริเอต สเลเตอร์นะครับ ตัวดำเนินเรื่องที่โชว์ฝีมือได้เต็มที่เพราะว่า airtime เยอะมากครับไม่ใช่แค่นั้นนางยังสวยน่ารักมากด้วยติดแค่ซีนอารมณ์บางซีนครับยังทำได้ไม่ดีพอแต่ก็ถือว่าแบกหนังได้ยอดเยี่ยมมากๆส่วนใครจะไปดูครับก็ทำใจนิดนึงหัวใจไม่ดีก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันตุ้งแช่ทั้งเรื่องจนแทบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้พักหายใจก็โอ้โหท้ายเรื่องแล้วครับไม่ไหว นะ บางคนนี่ไม่ไหวเลยครับกั้นหายใจกันเต็มที่นะถ้าใครอยากจะหาอะไรตื่นเต้นเร้าใจนะครับเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลย นะใครอยากได้คาเฟอีนก็นี่เลยครับเรื่องนี้แทนคาเฟอีนได้ ส่วนคนที่นั่งข้างๆผมที่ลง 8 D14 ส่วนตัวเธอเนี่ยนั่ง D13 ตัวผมนั่ง D14 นะครับตัวเธอนั่ง D13 ในวันที่2พฤษภานะครับรอบ5โมงที่เซ็นทรัลพระราม3นะครับถ้าดูอยู่ react คุณบอกทุกอย่างเลยครับว่าหนังมันตุ้งแช่ได้ดีแค่ไหนนะครับและขอโทษครับที่กลั้นขำตอนคุณตกใจไม่อยู่จริงหลุดขำครับหลุดขำมากพยายามเก็บเสียงนะไม่ให้นางที่นั่งข้างๆผมอะ ดูแบบอายเขินอะ ไม่ไหวว่ะกลั้นขำไม่ได้ว่ะ มูดหนังกำลังตึงๆเลยครับมีผมขำอยู่คนเดียวหลุดโฟกัสหนังเลยนะก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ถ้าดูถึงตรงนี้ก็รายงานตัวด้วยนะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้แหละครับ พอดีว่าท็อตเพื่อนในหอเนี่ยมากดลิฟต์ให้ เต็ม10ไปเลยครับ นะถ้าใคร ดูจบนะครับก็จะเข้าใจว่าไอ้ประโยคเนี่ย <laughs> ไม่พูดดีกว่านะครับไอ้ประโยคนี้มันทำให้ตัวละครตัวหนึ่ง ดู นั่นแหละ <laughs> นะครับส่วนคะแนนหนังครับ 7.5 เต็ม 10 ไปเลยแล้วกันนะ ส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผม Adios
Who's next?